เอาเริ่มรื้อแล้วครับดิ แผนกรื้อช่างตาใช่ไหม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โปแล้วครับเริ่มโปแล้วเมื่อวานก็ พ่นเกาะเหล็กครับนี่โป๊แดงนะครับ โป๊แดง เก็บรอยนะครับเก็บหลุม ไม่กี่จุดหรอกโป๊ไม่กี่จุดนะครับ นี่สวัสดีครับช่างใหญ่
ครับผม
โอ้ โป๊ไม่นานแล้วเนาะแป๊บเดียว
ครับเดี๋ยว เชื่อมมาดีเรียบ
เชื่อมมาเต็มอ่ะ จงอางไม่ต้องโป๊หรอก โป๊น่าจะมีเสา แล้วก็ คาน ข้างๆ อันนี้เรียกโป๊แดงใช่ไหมช่าง
ครับ โบแดง
ติดหนึบเลยใช่ไหมโป๊แดง
ทินดึบ แข็ง
แข็งโป๊กเลย เหมือนฉาบปูนนั่นแหละ
แต่ฝั่งนั้นทำไมเขาไม่ได้เคลียร์ฝั่งนี้ต้องเคลียร์
นี่
ก็เลยต้องกลัวฝั่งนี้ เลยเชื่อม
สวัสดีครับช่างอ้วน
สวัสดีครับ
อันนี้ก็แผนกโป๊ ช่างแก้วลืมเจียให้หรือเปล่าฝั่งนี้
ไม่เหมือนกันกับฝั่งโน้น
ฮะ เนี่ย
ฝั่งนี้เกียร์อยู่ฝั่งโน้นหรือไม่
ฝั่งนี้เจีย
ครับ
อ๋อ ไวอยู่ แต่เหลือหัวหัวต้องรื้อหมด เดี๋ยวชายใหญ่ก็จะเอามาอีกสองคันนะครับ ต้องเร่งทำคันนี้ ช่างอบไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวช่างอบ หลอกผมว่าเอ้ยวันนี้น่ะ ยังไม่รีบลำหรอก
มีคนงานเสร็จ
<laughs> เคลือบเสร็จยังคันนั้น
เสร็จแล้ว นี่อุดไว้เลย
ฮะ
อุดไว้เลย
ไหน อุดอะไร
อุดเนาะ
อุดเลย
ถ้าอุดเดี๋ยวน้ำเข้า
ใช่อุดไปเลย ผมให้ช่างแก้วเชื่อมเต็มแกก็ไม่เชื่อมเดี๋ยวบอกเดี๋ยวมันบิดเพิ่นว่ะ
โอ้แข็งแข็ง
โป๊ไปเลย โป๊ปิดไปเลย ไปดูช่างต้าก่อน หรือกระจุยหรือกระจาย หรือให้หมดนะครับ ผมจะเก็บรายละเอียดด้านในแล้วก็พื้น หรือแล้วประกอบคืนได้ไหมเนี่ย ฮะ ใครเป็นคนประกอบ เนี่ย รื้อมากี่คันละ
เยอะอยู่ครับ
เยอะ หลักๆเป็นเมกา
ครับ แต่ก่อนเป็นรถกระบะ
อืม
พวกรถกระบะ แต่หลังๆมามีแต่ เมกา ซีรีส์เจ็ด
กินข้าวยัง
กินนะครับ
โอ้มาแล้วช่างใหญ่ สวัสดีครับ
มายังไงครับเนี่ยครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยทักไปหลอกผมว่ายังไม่รีบ ที่ไหนได้ครับ
มาให้ไปเช้าช่างก็พ่นนั่นอยู่
<laughs>
เอ้พ่นไอ้ไอ้ขาวคันนั้นน่ะ
โอ้เหรอ
ครับเพิ่งมาจับเมื่อตอนนั่นเอง
เอ๊ะ
เดี๋ยวมาก็มานั่งรออีก
โอ้รอได้รอได้ เดี๋ยว อันนี้อุดเลยๆช่าง เนี่ย
อุดบ่
ครับผมจะใส่ ตรงเสาเปลี่ยนใหม่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเนาะ โป๊อย่างเดียว แล้วก็ รื้อ แล้วก็อะไรอีกช่าง
เขามาลองฟ้าท้ายแล้วบ่
หัว
ลองเสร็จแล้วไปแล้ว
เคาะหัวป่ะ
เอาลองแล้วบอกอ่ะ
ฮะ
นี่พวก
ลองแล้วบอก
ลองแล้ว
บันไดนี่ก็เอาออกหมดครับ
อ๋อใช่ไม่บอกอ่ะ
แล้วก็
แต่ตัวตัวคือ
ได้ไหมลอง
หมวก
ลองขึ้นปัว
ไว้ได้ไหม
ต้องถามพี่อ้วน
หมวกด้านบนก็ต้องรื้อลงมาครับ
ทักมึงลองนี่ ถ้าถ้าตัวยังมาลองนะ
แบบไหนว่ารอแล้วไม่บอกกันเลย
ฮะ
โอ้ช่างยิ่งจะมีเวลา
ไม่รู้ไม่ได้อยู่มาเที่ยง กลับมาเห็นเตะเขาลองเสร็จแล้วขับรถออกไปแล้ว
เราจะมันชับเดี๋ยวมันลง ฮะ ไม่ลงกี่โมง เราจะพูดว่าผู้บานทับ
ก็ไม่ผุนะ
มาโดนบ้านก็บาน
แต่ผมจะปูใหม่พวกเนี้ย
อ่านี่โลกต้องลองมือ
พวกหนังพวกเนี้ยผมจะให้ร้านเขาปูให้ใหม่
เออเป็นหน้าที่กันทำแล้ว
อ้าว เป็นยังไง อันนี้ออกเลยใช่ไหมกระจก อืม นี่ถ้าไม่ชำนาญนี่ไม่เป็นเลยนะ ถ้าไม่มีประสบการณ์การรื้อนี่
ทำไมไม่เอากระจกตามตรงนี้ออกก่อนได้ถึงจะเอาออกมาฝั่งนี้ได้
ยากเลย
ก็ต้องเอาออกมาฝั่งนี้ เอากระจกมองข้าง
เอารอชม รอชมรอชม
ยืมใหม่ว่าหักได้เตะได้ใช่ไหม
หักได้เตงได้เลย
มันก็เจาะเลยเป๊ะ
บ้านะ
ได้
ได้อ่ะรอชม <laughs> โอ้เสร็จแล้วเหรอ ไม่ถอดฝากระโปรงมาทำบ่ช่าง เนี่ยฝากระโปรง
เอาไว้ก่อน
ไว้ก่อน โอ้ได้แล้วครับ แจ๋ว
ไปก่อน
ทำอะไรครับช่าง จะขัดอะไร
นี่จะขัดยารถไทยใหญ่
โอ้ขัดยารถชายใหญ่
แบ่งหน้าที่กันทำแล้วตัวใครตัวมันแล้วตัวนี้
ก็ใช้
โอ้เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่เยอะครับก็มีเสานะครับ
แล้วเราถุงกัน
นกแล้ว
ฝั่งนี้แทบไม่ได้โป๊เลยครับนี่ คานตรงนี้
ต้องเอารถนี่มาเปลี่ยน
เนี่ย
เอาไหนวะที่นี่ทำยังไงที่นี่
นิดเดียว ก็ช่วงนี้
ก็หาเลย
นี่ช่าง
ก็วางเก็บอยู่
ปิดด้วย
ครับ ก็ยังไงก่อนนะ นี่
ไหน โอ้ทำไมมันอยู่ดีเหรอ ทำไมมันอยู่เป็นที่เป็นทางดีเหรอโอ้เก็บของได้ดีมาก
นี่ละแนงก็ โป๊เรียบร้อยแล้วนะครับ
พี่มุด
ครับ
กองเชียร์บอกว่าทำช้าๆหน่อย
ฮะ
กองเชียร์บอกว่าทำช้าๆหน่อย
ไม่เป็นไรผมไม่รีบ <laughs> ทำไปเรื่อยๆเออทำไปเรื่อยๆ
กองเชียร์บอกว่าเดี๋ยวไม่มีอะไรดูว่า
ห้าเดือน
สัก
สักห้าเดือน
ได้ได้สักครึ่งปีไป
โอ้จะทำเร็วทำช้าๆหน่อย เดี๋ยวไม่มีอะไรดู
เอาสักครึ่งปี อยู่อู่ชายใหญ่ก็ครึ่งปีเด้
ใช่ไหม
ครับ แล้วยังไงต่อโปรเสร็จยังไงต่อ
พอเสร็จก็ขัดน้ำ
ขัดน้ำ โอ้ เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยแล้ว
ตรงเนี้ยมันเป็นรอยที่เขาเจียเหล็กออกเริ่มเป็นร่องแต่โป๊แล้วแหละ อยู่ไหมมันอยู่ไหม
อู้ อยู่
ติดหนึบเลยวะ
ติดนึบเลยเหรอ
ตีดำก็ไม่ร่วง
ไม่
แล้วทำไม อย่างผมเคยเห็นเขาโป๊ตามร่องร่องเสาอะ
โอ้นั่นมัน
ทำไมมันแตกอะ เขาโป๊อะไรฮะ
โปหนา โปหนา
โป๊หนา
ใช้สีโปเหลือง
โป๊เหลือง
ครับสีโปเหลืองมันจะกรอบ
อ๋อ ถ้าโป๊เหลืองมันไม่ดี
อืมมันไม่แข็ง
ต้องโป๊แดง
โปแดงมันจะ
ปั่น น้ำออกให้
อืม
ไหน เออ
โป๊เหลืองมันถูกกว่างี้เหรอหรือว่าไง
ก็ใช้สำหรับจับรอยเล็กๆน้อยๆ
อืม
งานผม
อันนี้คือโป๊แดงนะครับ มีโป๊แดงโป๊เหลือง ให้ผมสั่งสีเลยบอกหรือไง หรือยัง ฮะ แน่
สั่งเลย
สั่งเลย
มาลองมือเนาะ
จริงเหรอ
คุณกระบะก่อนนะ
โอ้ ผมคุยกับร้านสีแล้ว
ที่สั่งร้านไหน
สั่งในเพจ
ฮะ
สั่งในเพจ เห็นผมส่งให้ดูไหม
เห็นครับเห็นเห็น
นั่นแหละพ่นตามนั้นแหละ
มีมาลาตรงนี้ไอ้เนี่ยมี
ต้องต้องต้องนั่นก่อนปองรางปองรางพี่วุฒิเคยซื้อกระจกมองข้างอย่างนี้ไหม
เคยครับ
ประมาณกี่บาท
น่าจะ
เนี่ยผมซื้อมาให้ลูกค้า
ไปมาอีกแล้ว
น่าจะ
ไม่รู้นี่มัน
เนาะ
ไม่รู้เท่าไหร่
มานาห้องใหญ่เลย
โอ้
โอ้ ทางยูทูบ
มาแล้ว
แน่นอนเลยอันนี้ ดูทรงแปลกๆ
มาครับ YouTube เริ่มจะมาแล้วครับ <laughs>
มาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเป็น X นะครับ เมื่อเช้าในมิมล้อเหล็กนะครับ อันนี้ X ดัมซิ่งครับ ก็ขากระจกผมขายนะครับ คู่นี้ เป็นขาเลดเลยนะครับ ขาย ใครสนใจก็ติดต่อมาครับ
เอ้ยทำเป็นโกเป็นโกเกกาย
ของแท้เลยครับ เกาญี่ปุ่นครับผม ก็มีกระจกด้วยนะครับนี่ มีกระจกพร้อมเลยครับ
ดูหูหน่อยนะครับ
เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ บายบายครับ สวัสดีครับผม เอาเฮ้ย มันต้องตอกอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับโอ้มันบานบานออกแล้วพี่
อ๋อ
เราต้อง ตอกให้สนิมมันคลายหน่อย
โอเค <laughs>
พอย